นี้เรามาถึงน้ำตกบ่อทราย ที่ท่าเขื่อนสียัดท่าตะเกียบ นี่ปล่อยน้ำมาเต็มที่เลยครับ แต่น้ำออกจากแดงๆนิดนึงแล้วก็จะเป็นล็อตสุดท้ายของน้ำนี้แล้วครับ บ่อทราย นะนี่ น้ำค่อนข้างแรง เราก็มาเล่นน้ำคลายร้อน แต่ที่เห็นไกลๆนั่นเนี่ย นี่นะครับ ที่เห็นไกลๆนั่นนะคือเขื่อนครับ นู่นน่ะเนี่ยตรงนี้เขื่อนที่เขาปล่อยน้ำมา ที่สัมภาษณ์น้องๆที่อยู่หนองพอกเขาบอกว่า วันก่อนน้ำไม่แรง ตอนนี้เขามาปล่อยเสาร์อาทิตย์เขาปล่อยให้แรงขึ้น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และช่วงสงกรานต์ด้วย นะ